สุพรรณทีมเยือนจะบุกจากซ้ายไปขวาชุดสีส้มทั้งชุดนะครับได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อน ก็ดูคู่กลาง
ทุ่มเร็วครับ
พัฒนาทุ่มขึ้นหน้าอาครับอาจจะยี่โฉบแล้วโฉบแล้วได้ขวาเอียงขวาแล้วโอ้โหตรงตัวของทาง กิติพงษ์ภูแถวเชือกจังหวะฉาบฉวยเกือบได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โห
เลยครับ ดูครับบอลทุ่มแล้วเนี่ยขยับก่อนครับโอ้โหเอ็นจีสปรินต์มายังไงก็ไม่ทันแน่แต่ว่า บอลไปติดมือขวาครับของกิติพงษ์ภูแถวเชือกเกือบขึ้นนำดูอาจีเบงกาครับยิงเนี่ยครับ มาอยู่กับสมุทรสงครามปักอาจายี่นะ
ครับ <laughs> อยู่ที่อื่นปักเบงกา ทุ่มขึ้นหน้ามา ข้างหน้าราชนาเก็บไม่ได้แต่ตามแย่งได้บางดีด้วยราชนาผู้สินเฉยไม่ว่าอะไรอย่างนี้เลียนมันเก็บบอลได้
ห้าคนดูครับรับเหนียวเหนียวของสมุทรสงคราม
พอยาวมาเลียนมันฉบฉบแล้วซัดลูกนี้แสกหน้าหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้ดูดแล้วซัดด้วยซ้ายของลียอนบินเดมัน
นาทีสิบเอ็ดครับ ทีมเยือนออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วไม่ใช่ว่ายิงง่ายด้วยครับดูจังหวะขยับนะครับขยับหนีเขาได้เซดูแล้วดูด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 แล้วยิงเลยครับโอ้โห
ดูซ้ายยิงซ้าย
ดูซ้ายยิงดูครับ จับบอลแรกดูดดูดแล้วใส่เลยครับโอ้โหเหลือเกินมากครับ
บอลของจุงมือโอจ่ายมาให้นะครับ
ครับ โอ้โหร้ายกาจมากครับซ้ายตรงนี้ของมิยอริเดมันครับสิบเอ็ดนาทีแรกครับ สุพรรณบุรีออกนำ
มาดูเจ้าบ้านจะสวนบ้างอาจจะยี่ข้างในราชนาทางกีแบมารอแล้วครับอาจจะยี่ฝ่าได้มาแถวสองมีพัฒนามามาถึงกีฮูแบโอ้โหทุกอย่างลงตัวหมดแล้วแต่ว่า ไม่หนักหน่วงพอครับ
เริ่มจะแผลงได้เลยครับดูดอดขึ้นมาอยู่เสาไกลครับ เอียงปั่นตรงนี้แต่ว่าบอลมันไม่หนีตัวกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ โอกาสลุ้นใกล้เคียงที่สุดของสมุทรสงครามในเกมนี้เพื่อจะตีเสมอครับ โอ้โห ใจกะจะปั่นเข้าเสาไกลแต่ว่าบอลมันหนีตัวกิติพงษ์ไม่ได้
คือ อย่างน้อยก็แสดงให้เห็นว่าพอบุกจริงๆขึ้นมาก็มีโอกาสได้จบเหมือนกันนะครับ
เยราช
มีจักรพันธ์ทำทางให้อาครับให้ก็มีเวลาได้บรรจงตักโด่งโด่งมาที่บิยบีลำโอ้โหนภัสนี่ขึ้นหลอกแล้วแต่บีลำเองก็ไม่แม่นเองตัวขวางของ
บอลลอยมาโรยๆแบบนี้
สมุทรสงคราม
ตัวขึ้นไม่มีเลยครับของสมุทรสงครามดีว่าไม่โดนครับลูกนี้โอ้โหโถมาสองคนครับ
ครับ
ว่า ดูจังหวะตักมาเนี่ยครับ คือฝั่งปินโต้จะออกมาก็ออกมาไม่ถึงแล้วครับลูกอย่างนี้นะครับลอยมาสองคน
ยบ ทัน ทันแล้วก็รอรอตัวเข้าฮอตกระชากเองกระชากแล้วไม่มีช่องเปิดแล้วครับมาเปิดจังหวะนี้ก็สองสองโอ้โหโดยจักรพรใสมาเข้าฮอตเด้งเด้งสองศูนย์นะครับส่วนบุรีต้องชมยุบจังหวะนี้ที่ดึงได้ดีเหลือเกิน
นาทีห้าสิบหกครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนจากสีขาวมาเป็นสีดำแล้วนะครับ
ครับ
น้ำเงินดำ
โยก โอ้สเต็ปหนีรัชนาถบำรุงชาตินะครับแล้วจะมี พงษ์วัฒน์คำนวณมาช่วยก็เอาไม่อยู่ครับสองด่านแล้วหักเข้ามาในได้
คือโยกแรกเหมือนเหมือนเหมือนจะตันแล้วนะครับแต่เขาก็หาจังหวะนี้ครับจังหวะนี้หาได้จน
ครับ
อย่างยอดเยี่ยม
สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าสมุทรสงครามก็ต้อง ต้องยอมแลกครับคือหลังบ้านพอไม่มีกีวูแบร์มันก็ ก็ต่างไปโดยสิ้นเชิงนะครับพอเอากีขึ้นหน้าปุ๊บเนี่ยเกมรับก็
ครับ
อ่อนยวบลงไปครับสำหรับทาง
จำนวนผู้ชมดูทีมผู้สื่อข่าวในเกมนี้
กีแบดีต่อมาติดแล้ว
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบคน
ได้ต่อกีแบอาก็โยกแล้วชิงกับอาจจะยี่อาจจะยี่
ยอดจากผ่านประตู
บอลมันติดเท้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย
มาดูกิติพงศ์โดนบอลครับโอ้โหจังหวะนี้แต่ว่าลืมอ่านเสา
ยอด
ยังปลดล็อกเอาประตูแรกมาไม่ได้สักทีครับ โอกาสป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาครับสมุทรสงครามแต่ไม่ได้
ครับ
ยิวแบร์ครับเคาะ ให้กับทางอาจายี่แต่นี่ครับมาโดนมือของกิติพงศ์ ก็ได้เสียแต่มุมแบบไม่น่าไม่น่าเสียครับ
ครับ อ่าตัดมาทาร่าย้อนมันย้อนหลังทางซามูเอลกับจะยี่ไปหน่อยตวัดไหมตวัดโอ้โหเกือบครับเกือบที่จะเข้ากรอบลูกนี้แต่ว่าถ้าเข้ากรอบนี่ไม่
ประตู ปลดล็อกไม่มาทาฮาร่าครับเลือกเปิด แล้วบอลมันย้อนหลังอาจจะยี่เบงการม้วนมายิงแต่บอลก็หลุดกรอบนะครับ
ก็ยังไล่มาไม่ได้ แต่ขึ้นมาได้ได้จบอยู่ตลอดครับ เหลือความแม่นยำที่ไม่มาด้วยครับทางสมุทรสงคราม
การเกมมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดอดิศรกิติพรประชาออก และผู้เล่นหมายเลขเจ็ดอิสรพงษ์เลียบพรเข้าเล่นแทน
แทนที่อดิศรกิติพรประชาครับ เอ้า
อืมถัดมาโอ้โหได้ซัดซ้ำทีหนึ่งได้ครับตีไข่แตกได้ หนึ่งประตูต่อสองไล่มาได้ครับทางสมุทรสงครามเอาละครับนี่จุดประกายโคเนเชดูครับถ้าแบบ
สนามเปลี่ยนแต่ว่าบรรยากาศของแฟนบอลสมุทรสงครามไม่เคยเปลี่ยนครับยิงก่อนดาบแรกติดเซฟกิติพงศ์ภูแถวเชือกและซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับดาบแรกคือทาฮาร่านะครับ ยิงซ้ายเนี่ยติดเซฟของกิติพงศ์ภูแถวเชือกดูครับ ปังเต็มๆเนี่ยโอ้โหเซฟได้แต่ว่าบอลมาเข้าทางของโคเน่จับก่อนด้วยแล้วยิงจับขวายิงซ้ายครับ เอาละครับอีกราวๆสิบ
แต่มุมจะเล่นโดย บิยอนลินเดมันแหละครับ เล่นสั้น เอกพันธ์ คืนลินเดมันชิปชิปมาทางเสาสองสุชนสงวนดีย้อนแล้วก็สามประตูต่อหนึ่งโดยดิยุบบีลัมแหละครับยิงทีมเก่าจนได้
เป็นนาทีที่สามของ ซี ดับเบิลยู เอฟ ซี ครับ ผู้
ก็ให้เกียรติทีมเก่าด้วยการไม่แสดงความดีใจนะครับทางนิวิดัม ดูครับ สุชนรออยู่คนเดียวโอ้เจตนาจ่ายเลยนะครับโอ้โหใจกว้างเหลือเกินแล้วจ่ายมั่นซะด้วยดูครับวางมาสุชนแล้วเนี่ยเบิ้ลเบิ้ลยัดใส่ศีรษะของนิวิดัมครับ เพียงแค่สะบัดเลยครับสามหนึ่งครับ
ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ ได้ผลของ มนโตโคกิ้งนะครับที่เอาสุชนลงมาเล่น <laughs> ฮาร่าก็โดนดักไว้ได้ แล้วก็จบเกมเป็นว่า สุพรรณบุรีครับเอาชนะสมุทรสงครามไม่ได้สามประตูต่อหนึ่ง
กับสามประตูได้จากสามคนนะครับลินเนมันจักรพันธ์พรใสและก็นิยุบวีดัมนะครับในขณะที่หนึ่งลูก
เดี๋ยวเราไปกันนะครับก็เป็นว่าซี ดับเบิลยู เอฟซี
ของสมุทรสงครามได้จากโคเนเซดูนะ
เอาชนะ ยูไนเต็ดนะครับที่สนามไทยไวสเตเดียม แล้วก็เกมกลางสัปดาห์ก็วันพุธที่ เก้า เมษายน